ตู้
อืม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 มันหลายคนเนาะ
เลย
วันนี้ถ้ารวมทั้งเบิดนอนในนี่จักคนน้อง
ห้าคน
ห้าคน
โดย
อันนอนในนี่นะ
โดย
อันน้องผู้สองผู้ชายผู้หญิงบ่
แม่น
ถ้าว่าพ่อมานี่แม่มาก็เต็มเนาะ
โดย
อืม
เป็นน้องอีกอยู่พุ่น
เนาะ
มันแยกน้ำอยู่
ไอ้เอ่อแยกน้ำอยู่เด้อเนาะคำแซ่บบ่แซ่บก็บอกกันเด้อ
ได้
มื้อหน้ามื้อใดสิได้ไปบอกเพิ่นปรับปรุง
ขอบใจ
ซองถุงใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็อันนี้เป็นผักแก้มเด้อเอาไปกินเนาะ
โดยขอบใจหลายๆอะ
อ่ามีแต่ว่า ทางอ้ายลูกกะมีแขกบ่ได้รับเชิญแหละแม่พี่น้องเอ้ยมาตอนนี้เนาะเต็มอยู่พี่น้อง ฮึบ ป้าโธพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อ น้องเอ้ย น้องมารุมก็ได้ได้เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะพอดี ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดกูสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel ตอนค่อยค่ำลงแลงเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่า มาอัปเดตเบิ่งเฮือนซานน้องเพิ่นตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย อ่าปรากฏว่า บ่มี ฟืนบ่มีไฟฟ้าเนาะมีแต่ ความมืดพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้เพิ่นกินข้าวกินน้ำเพิ่นเฮ็ดได้ได้กินน่ะพี่น้องเอ้ย อ่า ตอนนี้ก็โอ้แมงเม่าหลายพี่น้องเอ้ยเนาะแมงเม่าใหญ่พี่น้องคักๆๆมีแต่แมงเม่าพี่น้องเอ้ยเออ ป๊าดโธ่พี่น้องเนาะผู้ ยัง <laughs> เออ โอ้ เออเออไปไปไปน้องเอ้ยเบิ่งอ้ายขึ้นถึงเฮือนก่อนเด้อ ขึ้นได้บ่นี่
ขึ้นได้
บ่ได้ผิดหยังบ่ได้ผิดหยังหรอวะ
เข้าไหมครับ เออ
เออบ่มาน้องน้องนั่งอยู่นี่พี่หนุ่มนี่พี่น้องเอ้ย เอออ่าอยู่แบบบ่ได้มีฟืนมีไฟบ่น้องเอ้ย
<laughs>
อ่าเฮ็ดได้กินข้าวกินน้ำนะ
กินมืด
<laughs> บ่มันบ่ได้มีหยังใต้บ่
บ่
เอาหยังใต้ เอ้ยโทษโทษไป
<laughs>
อันไม่
มันมีหม้อไผ่แบบ แตกตรงน้อยๆนะมันขาด
อืม
มีแต่คือ
มันมีแต่หม้อไฟน้อย
บ่ไผแตกอยู่หั่นแหละ
อ๋อ เออเออน้องมานั่งพี่ก็ได้น้อง
ปะโถ
เจ้าเสือลำนะ อ่า ป้าโถดิ นี่ได้คนเอาแมงแมงเมาบินเข้ากองไฟนะพี่น้องกันเนาะ เออ ค่ะมานี่
โอ้ย
เอากระซ้ำมาใส่ <laughs> คือหลายแท้พี่น้องกันเนาะ
บ่มีก็สามสาย
โอ้ยกระซ้ำใส่เนาะ อ๋อแมงเมา ออกเนาะมื้อนี้เนาะ เออ
อืมแต่งานเจาะดาวก็มา
ฮะ อ่าอยู่บ่โคตร ว่าน้องกินข้าวน้องกินอะไร
พากันกินแบบนี้
ฮะ
กินแบบนี้
กินแบบมืดๆนี่บ่ มันยังน้องกินแมงเมาดิบบ่
<laughs> เฮาค่อยกูกล้า
ฮะ บ่
โอ้ย
<laughs> เอ้ามันมันก็กินได้บ่ ฮะ
กินได้
โว้
ลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปวันนี้กินแมงเมาก็รีบตัวก็ตัวอยู่ว่ะนี่ยังนี่หิวแห้งกว่านั้นบ่ เอ้ย เออเออเออ
ลืมแล้วกินเลย
ป้อแมงเมาหลายดีพี่น้องกันเนาะ หลายคักหลายแน่ นอนจักโมงน้องแต่ละมื้อนะ
แปดโมงเก้าโมง
แปดโมงเก้าโมงเจ้าเฮ็ดหยังคือนอนดึกแท้
อาบน้ำแล้วก็นอน
อ่าอาบอยู่ไสน่ะ
น้ำสางอยู่นี่ดิ
อ๋อหลายบ่น้ำอยู่นี่นะ อ้ายก็บ่ได้ย่างไปเบิ่งเห็นคนคนในบ้านเพิ่นมาอาบเบิดทุกคนเนาะ
เลยเกาะเอาดิ
ไผไผก็ ฮะ
เกาะเอา
อิหยังเกาะ
แบบเฮาเอาไม้แล้วเฮาใส่ถุง
เกาะเอา
เลย ใส่แล้วเกาะเอา
เอาแมงเมาเนี่ย <laughs> กินคือขี้นะ
<laughs>
บอกว่าจะกินแมงเมากิน
กินแมงเม่าเมื่อกี้นี่กินได้
เออกินได้เฉยเนาะ
กินได้
เอออ้ายบ่เคยกินแมงเมาดิบเคยกินแต่สุกเนาะอืม ฮ่าตัว เอ๊บมันบ่ค่อยอยากเห็นน้องเลย ยับยับเข้าหากันนะ เออ
มันจะเจาะ
ชื่อ ผู้นี้ชื่อ พรคำ ผู้นี้ชื่อ คำพร ลาพรเนาะ
โดย
เออ
เอิ้นสื่อก็ได้เอิ้นพรก็ได้เข้าใจหมด
อืมอืมอืม จ้าจ้า แล้วยังกินแลงมื้อนี่น้อง
กินต้มมีอายให้อันนี้
ต้มมีเอาเครื่องเหิมเราซื้อหยังมา
แต่ อ๋ออายนั่นเราให้ซีน
ชิ้น
เลย
ชิ้นหยังอะนะ
แต่ว่าซีนงัวเราซื้อมาให้
สิแต่ว่าซื้อชิ้นงัวตายห่าจักมาให้
บ่ฮู้แหละ
<laughs>
มันซื้อมาให้
ว่าหยอกว่าหยอกว่าหยอกให้ซื้อมาให้ฉันเนาะอืม เฮ็ดได้ได้กินบัดนี้ชิ้นน่ะ
ยังบ่รู้เฮ็ดเทื่อ
อ้าวจะบ่ฮู้ว่าเฮ็ดให้ได้กิน จะเฮ็ดให้ได้กินเจ้า
ปิ้งเอา
เราบ่อยากสนใจข้อยบัดนี้เก็บแมงเม่าซื่อ เออเก็บแมงเม่าไปขั่วบ่ เอาไว้ให้อ้ายกินเด้อมื้ออื่นเด้อ ทำมานั่นก็ได้
บ่มันตั้งใจหยังนี่
อืมโอ้หลายดีนี่ เนาะ ป๊าแมงเม่าพี่น้องเอ้ยเต็มอื้ออยู่เนาะ
เลย
ฝนตกเมื่อคืนนี่ลงมาเมื่อคืนนี่
มันอยู่บ่ได้เลยบัดนี้อยู่บ่ได้แล้วมัน
อยู่บ่ได้เด้อแถวนี้เนาะ
เลยมันเปียกหมด
เฮ็ดได้บัดอยู่ไสบัดอยู่บ่ได้เลย
อยู่บ่ได้บัดนี้ไปนอนเรือนแม่ตู้
อืมอืมๆๆ มันหลายคนเนาะ
เลย
วันนี้ถ้ารวมทั้งเบิดนอนในนี่จักคนน้อง
ห้าคน
ห้าคน
โดย
อันนอนในนี่นะ
โดย
อันน้องผู้สองผู้ชายผู้หญิงบ่
แม่น
ถ้าว่าพ่อมานี่แม่มาก็เต็มเนาะ
โดย
อืม
ก็น้องอีกอยู่พู้น
น้อง ยังมีน้องอีกบ่
โดยยังมีน้องอีกอยู่ไห้
น้องผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้ชาย
เอา เอาบ่ได้บ่
โอ้มึงเมาหลายดิ
มึงเมามาได้บ่นี่
อ่า นึกถึงเรื่องเล่าเก่าๆเรื่องแมงเม่า <laughs> อ๋อ
โอ้หลายแท้
เออหลายเนาะแม่เอากระซ้ำมาเก็บใช่นะ เอ้าได้ไหนมันกับบ่รอดจะได้บ่ดีเลยนี่ เพราะว่าได้ใดปีมันก็หล่นเนาะ แม่นบ่เนาะ
ยามมัน
อ๋อหลายลี <laughs> ฝนสิตกบ่จังเนาะอืม
เขียนออกนั่นน่ะ
เขียดออก
นะ
เขียดเขียด <laughs> เว้า คันแมงเม่าออกแล้วมันเขียดออกบ่ บ่เนาะ
แม่นเขียดอิหยังก็จะเอิ้นเขียดโมเขียดอิหยัง
อืม การเขียดเป็นอยู่บ่เจ้ากะ
เป็น
เอ่อตาเขียดมันเป็นสีหยัง
มันเป็นสีแดง
สีแดง
เลย
ตากบเด้
ตากลมมันก็คือกันกับเขียดมันจะคือกันกับเขียดโมคือกัน
อืมโอ้แสดงว่าเราเคยไปก้านกบไปเขียดอยู่ไสเนาะ เออ
อยู่อยู่ดงอยู่ป่าพู้น
เอ่อบ่ย้านบ่
เคย เคยไปกับน้องนี่แหละ
บ่
เลยไปสองคนไปแต่เว้น เมื่อตอนเช้า
อืมบ่ย้านบ่
ก็บ่ได้ย้านแบบเคยไปแล้วบ่ย้าน
ถิ่นเราเนาะ
เลย
เออ
ไปหาจับเขียด
น้องเจ้านี่มีมีผู้หญิงอีกบ่หรือว่าบ่มีแล้วผู้ผู้หญิงที่ว่าเป็นสาวคือเจ้านี่มีบ่
มี
บ่มี
บ่มีแล้วเนาะมีแต่ผู้น้อยๆบ่
โอ้ช่วยด้วยเยา
โดย
เออ อาๆๆจ้ะๆ
ไปแต่งงานแล้วเจาะเลย
ไอ้ตา <laughs> โดยโดย
อืม
ปกติอันนี้นะครับ
โอ้หลายดีแมงเม่านี่เนาะ
ไปด่ะ
มันมาตอมไฟพี่น้องมันมักไฟเนาะ
<laughs>
เออเต็มเบิด
บ่ไว้สามไว้
เออๆน้องบ่ได้เคยออกไปหาเฮ็ดเวียกอยู่แถวพะลงพะลานบ่ซั้นเนาะ
น้องเนี่ย
ฮะ
น้องเนี่ย
แม่น
เคยไปแต่ในเวียงเท่านั้น
เอ่อเคยไปแต่เวียง
โดย
นอกนั้นก็บ่เคยเลย อืมคิดว่ามื้อใดสิไป
แล้วไหแล้วนานะ
อืม <laughs> บ่ไหวเด้น้อง อ๋อ
บักหลาย
เกินละเกินละ จักฟ้อไง ยามใดมันสิเบิดบาดนี้
มันบ่หมดเลย
ตราบใดที่เราเปิดไฟเนาะ
โดย
มันก็สิมาเรื่อยๆบ่ อืม เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเต็มอยู่อ๋อ อ่าเอามาคั่วปานอ้ายกินเด้อ เอาอยู่บ่กินอยู่บ่เจ้าก็
กิน
กินคือกันบ่
<coughs> ได้
อืม
ไปจับหม้อไฟอยู่เพิ่นประตูเด้จับอยู่พุ่น
อิหยังก็ไปจับเอาอยู่พู้น
โดยอยู่พี่มันบ่มีหม้อไฟอยู่
<laughs> เออ ผมแล้วย้อมย้อมผมสีแดงเนาะ เอ้อย้อมช่วงสงกรานต์บ่
ได้
โอ้ไปเล่นอยู่ไสสงกรานต์กี่พะลานนี่บ่
ได้
ม่วนอยู่บ่
ตอนไปมันก็ม่วนนะ
อืม
ตินน้ำโม
จะมาจักมื้อแล้วจะมาแต่เหิตะลนแล้วบ่เวียง
แต่โดนแล้ว
มาก่อนสงกรานต์นี่บ่
เลย
อืมโอ้โห
ชุยโลโล
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอาไหม
ก็ไปเอ็ดดูละพันเลย
อ๋อ
แล้ว
พอไม้อันใต้
แสงอิดเออ
เอาไว้มากู้แล้วแท้
ใต้ไฟให้นี่
แสงอิดเอิมตะ
นี่ อ๋อ
แม่ เอาเตียงไปแน่เว้ยก็ดิ
บันดาเด้อ
บันไดอะไรน่ะตัวบันได
อื ม มันขึ้นมาแต่
มันออกมาแต่โผล
ออกมาแต่โพน
เลย
จักหน่อยเจ้าก็กินได้นี่ คือคือกินนี่
<laughs> แต่อายมาอยู่แล้วกินแล้วเนาะมัน
<laughs> เออ
เป็นมันมัน
อื
ไปกินได้แต่ว่ากินสุกมันจะดีกว่า
ม แม่นแนวมันแหละเนาะอืม นี่มันมามาตอมไฟอ้ายนี่เจ้า มีแนวใส่บ่
ยังให้น้องหาให้
เออ เขา
ถามเจ้าแท้
เอาไปคั่วเนาะคั่วแล้วก็ตากมันแห้งก็แซ่บคือกันแหล้วเนาะ
เตียงนี่
ขัวแล้วกินเลย
เตะไว้
คั่วกินเลยบ่
ตากไว้มันก็บ่เหลือ
อืม ฮะ อือ อืมเฮ็ดจั่งใด
ดาอันเดียวนี่
อ่ะเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
ได้เลยเรียวเนี่ย
ติ โอ้ยช่วยลึ
เรียนแบบร้อยเลยนะเว้ย
อืม อยากเบิดแต่เด้เนาะ
ติปอดเติม
บ่ได้เบิดติเนาะมันมาเรื่อยๆเนาะ อ๋อ อันนี้ปวกอันนี้จักที่มันออกเห็ดปวกเนาะ
โดยตัวนี้แหละ
โอ้ อ่า บื้อนี่ใส่สิใส่เสื้อตัวใดบื้อนี่มีเสื้อใส่อยู่บ่ ใส่เสื้อตัวเก่าพี่น้องเอ้ยส่งตัวเก่าบ่มีส่งเสื้อใส่เนาะน้องเพิ่นก็ได้ อ่า ไปตู้แล้วก็ มาเผาลานพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วย้านเอาหลานเลาไปไสบุ บ่ไปไสดอกเนาะ อ่า
ติโลปะเติม
ก็บ่ติน้องเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าที่เพิ่นย้านก็ เพราะว่าเมื่อวานนี้คือ ทางบ่ยาวมาแล้วก็
ตีปอกลายพุ่นเลย
ถามน้องเพิ่นแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็จับจูดแล้วนะ ยังดีนะน้องเพิ่นยังยังเว้านำอยู่เนาะ คือน้องก็ยังเว้านำอยู่เนาะ คิดจั่งใดน้องอ้ายอ้ายมาวานนี่
บ่รู้จักคิดเลย อ้ายมาถามแล้วก็ตอบนั่นน่ะ
คิดว่าเพิ่นสิมาหยัง
บ่รู้
อืม
ที่มาตอนเช้าน้องแลนย้าน
เมื่อกี้นี่บ่
ตอนเช้าหั้นเด้ตอนอ้ายมา
มื้อนี้บ่
โดย
อ้าวเจ้าเล่นเจ้าย้านบ่นะ
แม่นย้านแล่นไปหาแม่ตู้
<laughs> เออ อ๋อ ย้านแน่เนาะ สมมุติว่าสิพาน้องเพิ่นไปตรงตลาดซื้อเครื่องซื้อของก็สิบ่กล้าไปอีกนี่บ่
บ่กล้าไปแล้วเนาะ
อืมนอกจากมีหมู่ไปนำเพิ่นกล้าบ่
ต้องพาแม่ตู้ไป
ต้องพามีตู้ไปนำ
โดย
เอาอ้ายอ้ายเอาไปตู้ไปนำเลยก็สิเป็นหยัง
<laughs> แม่ตู้ไปนำก็จะตายพร้อมกันอ้ายสิฆ่าก็ดี
<laughs> อ้าว คือเพิ่นสิไผสิฆ่า
ว่าถ้ามีผู้สิฆ่าก็ตายพร้อมแม่ตู้แล้วก็
อ๋อแพงมีตู้บ่
เลย
เออ เออๆๆเออไคแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ๆปีกมันหล่นเนาะ พอจั่งใดมันก็ตายแมงเม่านี่พี่น้องเอ้ยเนาะปีกมันหล่นแล้วมันก็ตาย เฮ็ดได้คือเก่าเนาะ อ่า กินข้าวแลงต้มหมี่เด้อมื้อแลงนี่เนาะอื
โดย
ม มื้อนี้ไปนาจักโมงเจ้านะ
หกโมง
หกโมง
โดย
ไปคุมื้อบ่เนาะ
โดย
ลูกเจ้าน่ะอยู่นำแม่เฒ่าบ่
โดย
อยู่ตอนแม่เฒ่าอยู่อยู่ตอนมันติดบ่น่ะ
แม่
เออคือเกิดมาก็แม่เฒ่าเอาให้นะเบิ่งเนาะ
แม่
เออ สมมุติว่า นมนี่แม่เฒ่าเจ้าบ่ได้มีเลยบ่เอาไปให้ลูกกินน่ะ
บ่
มันบ่ให้บ่กลางคืนน่ะ
ให้อยู่
เออ
หั้นบ่แม่นรถในบ้านค่ะ
ฮะ
บ่แม่นรถในบ้าน
รถในบ้านบ่อ๋อ ก็บ่เป็นหยังมีแต่น้อง
ประกอบมาถ่ายแลนตัว
อันนั้นก็น้องบอกเพิ่นเด้อ นี่ได้เว้าบ่
ไม่สิประกอบ
หึ
คำว่านั่นก็น้องย่างไปบอกเพิ่นก็ได้
บ่กล้า
น้องบ่กล้ากันบ่
เออ
เออ แต่มื้ออื่นพู้นแหละเดี๋ยวซุมอ้ายสิบอกเพิ่นเองดอกเนาะอืม คักได้น้องไง เก็บเก็บเมาพี่น้องไงเนาะเออ คัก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 ให้มันออกมาได้นี่ นี่ตัวใหญ่เนาะโอ้
แต่
อ่ะน้องกินข้าวอยู่ใช่ไหมน้อง ฮะ น้องอันนี่น้องอยู่ก็ น้องจะไหน ใช่
ก็ได้ กินอยู่นี่แหละนี่เด็กขาวแล้ว นี่เด้
เออ
นี่
ข้าวเราบ่นะ
เลย
ใช้กินกับยังใช้ตำแรง
ก็ไม่
ครับมีไอ้ให้บ่
บ่มีติบขาวใส่
โดย
ติบข้าวกับบ่มี
<laughs>
เออ ข้าวที่น้ำกับบ่มีเลยบัดนี้ โพดโพ ยังเขาเลยจ้ะนะเออ ยังรถยังรถ อ่า ขัวแล้วเด้อ มือกับขัวมาไอ้กินน้ำเด้อ สิขัวอยู่บ่นี่
โห
อืม สิ
ย่านมันบ่เหลือนะ
หึ
ย่านมันบ่เหลืออ้ายสิกินนำ
อ้าวก็ไว้ให้กันแล้วเนาะ
<laughs>
เออ ฮะสามีแต่มันค่ำมันมืดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ่ยาว และอ้ายๆสิพากันออกมื้อปะก่อนเด้อเนาะ มื้ออื่นแต่ว่ามื้อฮื้ออาจจะสิเข้ามาเล่นนำใหม่เด้อ เอ่อเดี๋ยวปืนสิเข้าไปบอกในบ้านเพิ่นว่า ทางหมู่อ้ายมานี่มาดีบ่ได้มา เอ่อ เบียดเบียนไผเนาะ เอ่อทางน้องเพิ่นก็ ไฟฟืนไฟฟ้าบ่มีเนาะ อยู่แบบงมๆเทาๆไปแต่ละมื้อนี่เนาะเรือนมีตู้ก็มีบ่น้อง
โดย โดย
มีไผอยากจะไผโทรเชล
อ๋อมีแต่แผอันไฟอันแสงอาทิตย์บ่
โดย
อ๋อ เอาไฟเข้านี่เท่าไหร่น้องรู้อยู่บ่
เขาไผวะ
แม่น
ได้ยินผู้ใหญ่ว่าเพิ่นว่าหกล้าน
หกล้าน
โดย
อื
หกล้านปลาย
มอยากได้อยู่บ่ไฟเข้าเรือน
อยากได้เนาะ
เออจ้าๆก็มีแต่อยากไล่เนาะเจ้านี่เนาะไฟก็อยากไล่เรือนก็อยากไล่
อยากได้ <laughs> คือหมู่แต่ว่ามันบ่มีแล้วก็อยู่ไป
เออบ่มีเนาะอื
โดย
ม เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่พี่น้องเข้าใจอารมณ์เราอยู่
นี่เจ้าค่ะ
เออ ป้าสามีแต่อ้ายสิออกเมือป้าก่อนเนาะซุมเจ้าหาอาบน้ำอาบในโลดบัดนี้มีแต่ อ้ายบ่มีหยังให้ดอกแต่ว่ามีมีอ้ายว่าอ้ายสิซื้อเผอมาให้เจ้าบ่
โดย
เออเจ้าเจ้าเจ้าครองอยู่บ่
ของอยู่ <laughs> ว่าจะให้บ่เห็น
<laughs> เออป้าซะป้าอ้ายซื้อมาอยู่สองถุงเนาะเอออยู่รถพู้พี่น้องเอ้ยพอดีแหละ เด้อ
โดย
อ่ะๆเยื้องทางอ้ายแหน่ ครับ ปั๊บมาแต่ คำมืดตื่นตาพี่น้องเนาะ
มืดเลยตึบเลยถ้าบ่มีนี่มืดตึบเลย
มืดตึบเลยเนาะ
โดย
เออส่วนมากเจ้ายังเยืองไปบ่มีบ่
ตัวใด
ไฟฉายก็บ่มีบ่
บ่มีโทรศัพท์มันตายแล้วแต่เก่าเอาโทรศัพท์นี่
เออ เออเออเออ ไปไปเอาอยู่รถพุ่นละ
บ่พัด
ประตูไปมือเฮือน
ตัวนี้เด้
ป๊าโธ่คือได้ซีนงามแท้โต ไปได้ซีนมาไส เพิ่นเอาให้บ่ โอ้ลาบซีนเนาะบ่แรงนี่ อืม <laughs> นั่ง นั่งเผาลาน บ่ลานเนานี่บอกมาเผา แม่นบ่
<laughs> โดย
เจ้าบอกมีตู้มาเผาเจ้าบ่
โดย
โอ้
ตัวนี้เด้
บ่ไว้นะ เอ
เอาจัง
อย่านเขาย่านเขาข่าไปซั่น อ่าแม่นบ่
ตายครับ
มืดเลยบัดนี้
มืดนะ
ฉันยังคุ้มเห็นแล้วนี่
ผู้พี่น้องเอ้ยมืดตึบอยู่
เห็นบ่เห็นบ่
มาตู้มา เออ
ตัวแย่มั้ย
แม่แม่
อืมอืมอืม
ถือไปถือไป
อ่ะลูกอันนี้
กินอยู่เพื่อน
อืมมากินน้ำเค็ดกินน้ำกันเด้อซีนไข่เด้อ เออ
ไม่เท่า
เออเออเออ
ต้องเหยียบขี้หมูเด้อ
บ่ได้เด้อ
เกือบกับบ่ได้ใส่เนาะ เอ้ย
คือในคือตาคือก็ได้ดุดเลยเนาะ
ขับมืดเลยพี่น้องเนาะ ออกเมืองมานี่ เออ
อยู่ดีไม่แหงเลย
โอเค
ติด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 เนาะ
แม่โอเคเป็นไง เนาะ อ่ะใช่ เป็นไงล่ะปุ๊ เออเนาะ เดี๋ยวนะไอ้ชีเอานี่ให้ก่อนแป๊บนึง อ่าเราดีเปิดรถก่อน เออมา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  เออกันนั่นแหละ อืม แมงเมาลายเนาะมานี่ พี่น้องเลยเนาะ อืม อันนั้นเป็นยังอ่ะน้อง
ตัวใด อ๋อ มีคนห้องการแต่ว่าสิเฮ็ดให้
ห้องน้ำบ่
โดย
แล้วหรอบ่
ยัง
ใช้งานหรอบ่ตอนนี้
ทันใช้แท้
แม่นบ่แม่นลอยใช้กลางคืนอยู่จัก
บ่เคยใช้
<laughs> แล้วห้องน้ำบ่น่ะ
ห้องน้ำแต่ว่ามันมีน้ำใส่
เอ
ใส่กายเนี่ยเออจะ
อ เออเออเออ
ใส่อยู่ใน
มามาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ติดกระดุมกัน
บอกกันยังไงนี่
คน
แถวห้องแบบก็เจ้าเป็นห้องการแล้วก็เจ้าช่วยเหลือแบบนี้
อื
แบบ
ม
ก็จะเป็นเจ้านายหมดครูเพื่อนนั่นแบบนี้
ทางรัฐเพิ่นมาซอยบ่
โดยแบบนั้น
อ่าปีนี้บ่
แต่โดน แต่สองปี
อ๋อ
เอาเลย
สามปี
เออ
แต่บ่แล้วเลย
อืมเนี่ยไม่นะ
กินบ่นะ
ฮะ
หล่าจะกินบ่
โอ้กินฮอดแมงเม่ารีบกินนี่
บ่นะเปล่า บ่
เออ
อ๋อแต่ก็บ่แต่ย่านแท้
เจ้าเดียวเดียวไปเบิ่งบัดยำมัน
กินคือกันประตูเมียเด็กนั่นแล้วก็กินกันกินนี่
ว่า เอ
ข่อยก็กินแต่น้อย
อ กินดิบนะบ่
แม่ยำกินคือกัน
บ่เคยเดียว
อ่ะกดกด แต่กดถูก
มีข่อยแล้วว่า
เดี๋ยวมันเข้ารถเขาได้
เออจากกับบ่ต้องเยื้องไฟมา เออเอาพอดี ไอ้ว่าว่าไอ้ชื่อเพอมาให้แม่นบ่ โอเค
คุยอยู่แหละ
บ่คุยหรอกเพราะว่า
มันแยกน้ำอยู่
ไอ้เอ่อแยกน้ำอยู่เด้อเนาะ กำแซ่บบ่แซ่บก็บอกกันเด้อ
ได้
มื้อหน้ามื้อใดสิได้ไปบอกเพิ่นปรับปรุง
ขอบใจ
ซองถุงใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็อันนี้เป็น ผักแก้มเด้อเอาไปกินเนาะ
โดยขอบใจหลายๆอะ
อ่ามีแต่ว่า ทางอ้าย กลับเมื่อปะก่อนเด้อบัดนี้เด้อเนาะมีแต่ว่า ทางนั้นก็อ่า สิได้เข้ามาหาใหม่เด้อ เอ่อ เทือนซ่านน้องเพิ่นก็ถือว่าเป็นรีวิวเฮือนซ่านน้องเพิ่นเพราะว่าบ่มีฟืนบ่มีไฟพี่น้องเนาะ ฟืนไฟบ่มีเลยเฮือนมีตู้ก็เป็นไฟแสงโซลาร์เซลล์ซื่อๆคือกันบ่ได้
คือกันบ่เรากะ
คือ
มี
โอ้บ่มีไฟกันเนาะ
กันบ่แม่น
เอ่อเข้าหกล้านเพิ่นเลยเนาะมาเข้าไฟใหม่นะ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเนาะ เอาขอให้น้องโชคดีเด้อน้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดยอายคือกันสวัสดีขอบใจ
อ่าเดินเดินสบายดีสบายดีไอ้ขอไม้คืนนะ
โดย
บอกเลขนี่
อ่าเด็ก
เลขยังออก
<laughs>
สองสองเลขยัง
<laughs> โอเค ฮะ ทั้งสองเลขยังลืมละพี่น้องเลย
อายุสักสองปี
อืมแม่นนะเนาะ
อืม
เออเออ
คนนั้นสิบเอ็ด
เออ
สองหนึ่งสองสอง
เออเออเออป้าป้าน้องยังเป็นว่าน้องอยากไปพักผ่อนนะน้องเด้อ
โอเคโอเคโดยโดย
ไปสับเดี๋ยวโอเค
บืนบืนอยู่เฮือนเด้อ
อืม
ทีมงานสิมาหา
อืม มื่นบ่ต้องไปใส่เด้อ เออ เอาโอเคสำหรับคลิปนี้บ่ยากต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดกุสู่สู่คนพี่น้องกันเนาะที่เข้ามาติดตามถือว่าเป็นรีวิวเพื่อนซ่านน้องเพิ่นตอนบ่มีพื้นบ่มีไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยรีวิวกะมีแขกบ่ได้รับเชิญแหละพี่น้องเอ้ยมาตอนนี้เนาะเต็มอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวพอจบคลิปแล้วจะพา
อืมเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะไกลมันนี้พี่น้องเนาะมืดมัดพี่น้องเอ้ยไปอยู่ดีมีแห้งเบิดกูสู่ทุกคนกับเจ็บบ่ได้กับแขกบ่มีพี่น้องเอ้ยฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะบ๊ายบายไว้ไว้ไว้
เดี๋ยวพอจบคลิปจะพา บ่พาบ่พา พา บ่พา
แข่งกี้ใช่มันแข่งมาเนาะ ไป